ทุกๆคนนะคะ แม่บ้านร้านเสริมสวยนะคะ ช่างมือใหม่มือเก่าฟังทางนี้ค่ะ วันนี้นะคะน้องแบมนะคะมาแนะนำตัวสปาดานาโนค่ะ ตัว signature ของสปานาโนก็คือเหมาะสำหรับคนที่ผมแห้งนะคะ ผมไม่มีน้ำหนักนะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่ผลต่อรากผมค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวผลักพวกเคราตินนะคะ ใครที่ทำแว็กเงาเคราตินสดนะคะ หรือว่าทำสปานาโนนะคะ หรือว่าตัวที่จะทำให้เส้นผมเราได้รับความชุ่มชื้นที่แบบเต็มรูปแบบตัวนี้ก็น่าสนใจค่ะ ราคาไม่ถึงหนึ่งแบงค์แบงค์เทาค่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้จะดีกว่าเครื่องอบไอน้ำสมัยเก่านะคะ เพราะว่าเครื่องอบไอน้ำนะคะ ถ้าเราอบไป สิบถึงสิบห้า นาทีตัวเซลล์ประสาทผมนะคะ จะทำให้เสียทำให้ผมหลุดร่วงเยอะค่ะ แต่ว่าตัวตัวสปานาโนข้อดีก็คือยิงถูกจุดค่ะ แล้วก็มีอากาศเข้าไปถึงรากผมค่ะทำให้ผมนะคะชื้นนะคะ เหมือนเราปลูกต้นไม้นะคะ ตากแดดนานๆนะคะ ต้นไม้ก็จะเหี่ยวเฉาแต่ว่าถ้าเรารดน้ำนะคะ ก็จะขึ้นคล้ายๆต้นไม้เลยค่ะสำหรับการยิงสปานาโนนะคะ ข้อดีของการยิงสปานาโนก็คือหนึ่งเราก็คือได้ผมสวยนะคะสองก็คือทำให้ผมมีน้ำหนักขึ้นค่ะสามทำให้ผมเงาค่ะมีแล้วก็ดูแลง่ายค่ะทุกคน แล้วก็ใครที่เป็นโรค หนังศีรษะขึ้นเชื้อราตัวนี้ก็จะผลักนะคะ พวกหนังศีรษะที่เป็น แผลอย่างเงี้ยค่ะทำให้แผลนะคะดีขึ้นค่ะ เพราะว่าตัวสปานาโนตัวนี้ก็จะมีความไอไอร้อนนะคะ เพื่อไป บรรเทาในเรื่องของอการตกสะเก็ดนะคะของรังแคค่ะทุกคน ถ้าร้านไหนนะคะต้องการที่จะเอาไปติดไว้ที่ร้านนะคะ ตัวนี้ก็คือน่าสนใจค่ะ แล้วก็ทุ่นแรงได้เยอะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อการเสริมสวยทำสปาสำหรับลูกค้าค่ะ แล้วก็ทำให้หัวลูกค้าเพลินด้วยค่ะ เพราะว่าจะมีไอน้ำที่ยิงเข้าไปสู่รากผมโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็จะทำให้ผมขึ้นเงาเหมือนในคลิปเลยค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถกดในลิงก์ในตะกร้ามุมซ้ายมือทาง TikTok ได้เลยค่ะ ราคาหนึ่งใบเทามีทอนนะคะทุกคน แต่ว่ามีรับประกันหนึ่งปีค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าเราไปไหนย้ายร้านอะไรก็สะดวกสบายค่ะทุกคน หรือไม่จำเป็นต้องเป็นแค่คนเปิดร้านเสริมสวยนะคะ ใครที่มีบุตรหลานที่เป็นเฮาอย่างเงี้ย เป็นผมฟู ผมไม่มีน้ำหนักก็ซื้อไปแล้วก็ผสมกับทรีทเมนต์ทำเองที่บ้านได้ค่ะทุกคนค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ เดี๋ยวช่างแบมแบมจะมาอธิบายรายละเอียดของตัว การบำรุงผมนะคะ ถ้าอยากรู้มากก็ติดตามไว้ได้เลยค่ะ แบมมีความรู้ไม่เยอะแต่จะแชร์เรื่อยๆนะคะ จุ๊บ